ในช่วงเวลาสำคัญของคริสตจักรของเรา เราทุกคนมีบรรยากาศแห่งพระพรบนพื้นที่แห่งนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการทรงนำจากพระเจ้า และวันนี้เรากำลังก้าวไปอีกขั้น กับโครงการระดมทุนปิดยอดวางมัดจำซื้อที่ดินก่อสร้างอาคารคริสตจักร เพื่อสานต่อแผนการของพระเจ้าให้เกิดขึ้นจริงในสถานที่แห่งนี้ โดยพระคุณพระเจ้าและน้ำใจจากหัวใจของพี่น้อง จากยอดวางมัดจำที่ดินทั้งหมด 300,000 บาท ขณะนี้ทางคริสตจักรมีอยู่แล้ว 200,000 บาท เหลืออีกเพียง 100,000 บาทสุดท้ายเท่านั้น ที่เราทุกคนจะร่วมใจกันปิดยอดวางมัดจำเพื่อที่ดินผืนนี้จะกลายเป็นพระนิเวศพระเจ้า พื้นที่แห่งการอธิษฐานนมัสการ และกิจการงานของพระองค์ พี่น้องสามารถมีส่วนร่วมได้ ทั้งกองทุนที่ดินสำหรับผู้ที่พร้อมยืนหยัดในพระราชกิจอันยิ่งใหญ่นี้ หรือเข้าร่วมโครงการร้อยดวงใจหว่านเมล็ดพันธุ์เพื่อพระนิเวศ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อหลายดวงใจรวมกัน สิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นได้ หรือพี่น้องสามารถถวายโดยไม่ต้องเข้าร่วมโครงการใดๆ ผ่านทาง QR Code ที่ดินของทางคริสตจักรที่ปรากฏอยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ ขอเชิญทุกดวงใจร่วมสร้างพระนิเวศของพระเจ้าไปด้วยกัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่ผืนดิน แต่คือรากฐานของความเชื่อที่เราทุกคนมีส่วนร่วมได้ เพื่อพระเกียรติจะเป็นของพระเจ้าของเรานะครับ
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อถึงเทศกาลแห่งการสร้างพระนิเวศของพระเจ้า ผมนึกถึงตัวอย่างพระวจนะพระเจ้าที่พูดถึงกษัตริย์ดาวิดที่อยากจะสร้างพระวิหารของพระเจ้านะครับหรือพระนิเวศของพระเจ้า แต่เขาเองนั้นไม่สามารถที่จะสร้างได้ เพราะว่ามือเขาเปื้อนโลหิตเกินไปนะครับ แต่เขาเองได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีเพื่อจะมอบถวายนะครับพระนิเวศให้กับพระเจ้า ในโอกาสนี้นะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับเป็นโอกาสที่ดีที่เรานั้นจะมีส่วนร่วมในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้า ในการวางเงินมัดจำที่ดินก้อนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 200,000 แล้วจะไปถึง 300,000 ได้ขาดอีก 100,000 เท่านั้น คนละไม้คนละมือ ผมเชื่อว่าพระนิเวศพระเจ้าจะสามารถสำเร็จได้ และก็อยากเห็นพระนิเวศหลังนี้เป็นพระพร และเชื่อว่าเราจะเห็นถึงความรักของพระเจ้านะครับในคริสต์มาสนี้ในการเฉลิมฉลองครบรอบปีข้างหน้านี้ เราจะเห็นถึงพระพรของพระเจ้าล่วงหน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรและสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ